สวัสดีครับนักเรียน คลิปนี้ก็ต่อเลยนะครับจากตัวอย่างนะที่แล้ว นะครับในเรื่องการบันทึกบัญชีแบบ ไม่เปิดสมุดแยกต่างหากนะครับในวันที่ ยี่สิบหกนะวันนี้เนี่ยนะเป็นวันที่ หนึ่งนะครับไปจ่ายชำระหนี้นะที่เคยซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อไว้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด นะแต่ได้รับส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นกรณีนี้เนี่ยนะครับในกิจการร่วมค้าถือว่าค่าใช้จ่ายที่เคยบันทึกไว้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เห็นไหมฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับทุกคนบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายร่วมกันคนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน แสดงว่าวันนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายตัวนี้มันลดลงไปเพราะได้ส่วนลดวิธีการก็คือเอายอดซื้อนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่ที่ ที่ขายที่ซื้อไว้นะขอโทษที่ซื้อไว้นั่นเองนะครับมาหักด้วยส่วนลดนะ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามร้อยบาท เพราะฉะนั้น ส่วนลดสามร้อยบาทเนี่ยในทางบัญชีร่วมค้าเราถือว่ากิจการร่วมค้ามีค่าใช้จ่ายลดลง เมื่อมีค่าใช้จ่ายลดลงจะลดคนใดคนหนึ่งไม่ได้ทุกคนก็ต้องลดตามเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย วิธีการบันทึกบัญชีของหนึ่งก็จะเดบิตเจ้าหนี้ออก หนึ่งหมื่นห้าพัน ตามที่ชำระหนี้นะครับแต่เงินที่จ่ายจริงเนี่ยมันจ่ายแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะตามที่คำนวณไว้เห็นไหมตามที่คำนวณไว้ เพราะฉะนั้นส่วนสามร้อยที่หายไปเนี่ยเขาเรียกว่าส่วนลดรับแต่ในกิจการร่วมค้าเราถือว่าค่าใช้จ่ายลดลง นะจากเดิมที่เคยเดบิตร่วมค้าไว้นะเห็นไหม หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็นค่าใช้จ่าย นะวันนี้เราก็ต้องเครดิตร่วมค้าออกนะเครดิตร่วมค้าออกสามร้อยบาทเพราะถือว่าค่าใช้จ่ายลดลง นะพอหนึ่งเครดิตร่วมค้าสอง สามก็ต้องเครดิตร่วมค้าด้วยนะสามร้อย ขณะเดียวกันนะครับสองและสามต้องเดบิตหนึ่งนะต้องเดบิตหนึ่ง ถามว่าทำไมต้องเดบิตหนึ่งเพราะว่าตอนที่หนึ่งไปซื้อเชื่อมาเนี่ยสองและสามเนี่ยได้เครดิตหนึ่งเพิ่มทุนไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ขณะนี้เนี่ยนะทุนที่จะเพิ่มให้มันไม่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วนะมันจะเหลือแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เจ็ดร้อย บาทเพราะฉะนั้นหนึ่งต้องถูกลดทุนไปสามร้อยบาทนะนี่คือหลักการของการบันทึกบัญชีแบบ นะไม่ได้เปิดสมุดแยกต่างหากต่อมาครับนะวันที่ยี่สิบแปด นะวันที่ยี่สิบแปดมกรานะหนึ่งขายสินค้าเป็นเงินสดได้นะกรณีนี้ก็นะ คล้ายๆกับที่เรียนเอ่อที่วันก่อนๆนะครับก็คือการขายสินค้าถือเป็นรายได้นะเพราะฉะนั้น นะครับหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็ถือเป็นรายได้ร่วมกันทุกคนจะเครดิตร่วมค้าหมดเห็นไหมฮะร่วมค้าหมดเลย สองหมื่น บาทแต่คนที่ขายคือหนึ่ง หนึ่งก็จะเดบิตเงินสดไว้ สองหมื่น นะครับ ส่วนสองและสามก็จะเดบิตหนึ่งเพราะถือว่าหนึ่งเป็นคนเก็บเงินนี้ไว้หนึ่งก็ต้องถูกลดทุนไปก่อนนะ สองหมื่น บาทเดี๋ยวก็ไปเคลียร์กันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนที่สามสิบนะครับวันที่สามสิบกิจการเนี่ยคิดเงินเดือนนะให้กับหนึ่ง ห้าพันบาท นะเงินเดือนนะที่คิดให้กับหนึ่ง นะครับคำถามถามว่าเงินเดือนถือเป็นอะไรตอบว่าเป็นค่าใช้จ่ายแน่ๆนะครับ แต่ดูที่นี่ฮะดูที่หนึ่งนะครับ หนึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่ได้เงินเดือนก็ตามแต่หนึ่งเนี่ยเป็นเป็นคนหนึ่งนะในจำนวนผู้ร่วมค้าสามคนใช่ไหม เพราะฉะนั้นหนึ่งเองเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตัวนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในการบันทึกบัญชีจะเห็นว่าทั้งหนึ่ง สองและสามจะเดบิตร่วมค้าเหมือนกันเห็นไหมฮะ นะถือเป็นค่าใช้จ่ายร่วมกันหมดเลยนะครับ ห้าพัน บาทสำหรับเงินเดือนก้อนนี้แต่หนึ่งเนี่ยพิเศษกว่าคนอื่นนิดนึงตรงที่นอกจากจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในกิจการร่วมค้าแล้วแต่หนึ่งจะเป็นคนได้รับเงิน ห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นหนึ่งจึงเครดิตนะครับเงินเดือนรับตรงคำว่าเงินเดือนรับเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมใช้กันนะส่วนใหญ่ก็ใช้คำว่า รายได้เงินเดือนนะรายได้เงินเดือนนะครับหรือเงินเดือนรับก็ไม่ไม่ว่ากันนะครับนะก็ก็ก็พอได้นะครับ ส่วนสองและสามเนี่ยครับสองและสามเนี่ย ทำไมต้องเครดิตหนึ่ง ห้าพันคำตอบก็คือเงินเดือนตัวเนี้ย นะที่หนึ่งได้รับเนี่ยมันยังไม่ได้รับนะครับ นะหนึ่งบันทึกเป็นรายได้แต่ถามว่าได้รับหรือยังคำตอบคือยังไม่ได้รับเพราะกิจการยังไม่เลิก นะเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยสองและสามก็จะบันทึกเครดิตหนึ่งเอาไว้แสดงว่าเงินเดือนตัวนี้ใช้วิธีการเพิ่มทุนไว้ให้ก่อนนะ ห้าพัน เดี๋ยวเลิกกิจการก็ไปเคลียร์ให้นั่นเองนะครับ ทำนองเดียวกับเงินเดือนก็คือรายได้ค่าเช่านะครับไอ้ตัวค่าเช่าที่กิจการเช่าเช่าร้านของหนึ่งเนี่ยฮะ นะครับหนึ่งก็ เหมือนกับวันที่สามสิบตอนตอนเงินเดือนเนี่ยคล้ายกันก็คือ หนึ่ง จะต้องถือเป็นค่าใช้จ่ายร่วมกับ สองและสามด้วยนะครับหนึ่งต้องถือเป็นค่าใช้จ่ายร่วมกับสองและสามด้วยเพราะอะไรครับเพราะหนึ่งก็คือคนคนหนึ่งที่ไปทำกิจการร่วมกันนะครับนะหนึ่งก็คือทำกิจการร่วมกันกับสองและสามเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายค่าเช่าตัวนี้หนึ่งต้องรับผิดชอบด้วยนะนั่นคือ เดบิตร่วมค้าสองก็เดบิตร่วมค้าสามก็เดบิตร่วมค้า นะครับแต่หนึ่งพิเศษคนอื่นคือหนึ่งนอกจากจะเสียค่าใช้จ่ายแล้วแต่ได้ด้วย นะหนึ่งก็คือไปเครดิตรายได้ค่าเช่าของตัวเองไว้ซึ่งรายได้ตัวนี้นะก็คล้ายๆกับเงินเดือนนั่นแหละคือยังไม่ได้ นะจนกว่าจะเลิกกิจการ เมื่อเป็นเช่นนี้สองและสามก็จะเครดิตหนึ่งเอาไว้นะโดยการเพิ่มทุนหนึ่งให้นั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าเลิกกิจการแล้วเดี๋ยวก็ไปเคลียร์ให้นะครับนะเพราะฉะนั้นทั้งเงินเดือนทั้งค่าเช่าเนี่ยนะหนึ่งบันทึกเป็นรายได้เอาไว้ได้แต่เงินยังไม่ได้นะจนกว่าจะเลิกกิจการ นะเดี๋ยวไปนั่งเคลียร์กันนะถึงจะว่าอีกทีนึงนะครับ ต่อมาครับนะดอกเบี้ยตัวดอกเบี้ยเนี่ยถ้าใครจำได้นะฮะ วันที่ตกลงเรื่องการร่วมค้ากันเนี่ยนะดอกเบี้ยเนี่ยจะให้สำหรับผู้ที่ลงทุนครั้งแรกเท่านั้นนะฮะครั้งแรกเท่านั้นเห็นไหม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครั้งแรกเท่านั้น นะครับและต้องลงทุนเป็นสินทรัพย์หรือเงินสดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยนะครับก็ต้องมาคำนวณว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับ ใครลงทุนเท่าไหร่บ้างนะใครลงทุนเท่าไหร่บ้างนะครับอ่ะมาดูนะครับนะวิธีการนะครับ จะเห็นว่า วิธีการคำนวณหาดอกเบี้ยทุนนะฮะก็ใช้ นะใช้สูตรนะครับที่บอกว่าดอกเบี้ยเท่ากับเงินลงทุน นะครับคูณอัตราคูณระยะเวลานะดอกเบี้ยคูณ นะเงินลงทุนคูณอัตราคูณระยะเวลาหรือที่ครูชอบเรียกว่าดอกคูณตอคูณอทุนวอนั่นเองหนึ่งนะครับลงทุน สองหมื่น บาท นะครั้งแรกเลยนะถ้าใครจำได้นะวันวันที่หนึ่งนำสินค้ามาลงทุนเนี่ยฮะสองหมื่นนะครับหนึ่งจะได้ดอกเบี้ยทั้งหมด นะครับหนึ่งเดือน กิจการนี้อย่าลืมนะครับกิจการนี้ลงทุนตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาที่ใช้การลงทุนแค่เดือนเดียว นะหนึ่งก็ได้ไปหนึ่งใน สิบสองเดือนนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สองร้อยห้าสิบ สองนะลงทุนเป็นเงินสดสามก็ลงทุนเป็นเงินสด นะก็ได้คนละเดือนเหมือนกันนะคะสามร้อยเจ็ดสิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า รวมแล้วเนี่ยนะกิจการต้องจ่ายดอกเบี้ยให้ทั้งสามคนนะฮะไม่ใช่คนใดคนหนึ่งนะจ่ายให้ทั้งสามคนเนี่ยนะครับนะเป็นเงินทั้งหมดนะครับสาม อ่า หนึ่งพัน บาทนะเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งพัน บาทนะใช่ไหมฮะเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งพัน บาท นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนนะอันดับแรกก่อนเลยนะทุกคนต้องถือว่าดอกเบี้ยเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายตนเองก่อนนะ เงิน หนึ่งพัน บาททุกคนถือเป็นค่าใช้จ่ายร่วมกันเห็นไหมทุกคนถือว่าดอกเบี้ยเป็นค่าใช้จ่ายร่วมกันคนละ หนึ่งพัน ทุกคนเลยเดบิตร่วมค้าร่วมค้าร่วมค้า หนึ่งพัน บาท เสร็จแล้วมาเครดิตทีละคนนะดูนะเครดิตทีละคนดูดูหนึ่งก่อนหนึ่งจะเครดิตดอกเบี้ยรับของตนเองนะตามที่ตัวเองคิดไว้หนึ่งเดือนคือสองร้อยห้าสิบ ขณะเดียวกันก็ต้องเครดิตสองและสาม หลักการเดียวกันเลยครับเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยฮะนะฮะ ไม่ใช่ตัวเองคนเองได้คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้ร่วมด้วยคือสองและสาม หนึ่งก็เลยต้องเครดิตทุนสองและสามเอาไว้นะทำนองเดียวกันกับสองและสามนะครับ เดบิตร่วมค้าเป็นค่าจ่ายร่วมกัน หนึ่งพัน แต่จะเครดิตดอกเบี้ยรับของตนเองที่คำนวณได้หนึ่งเดือน นะจากเงินที่ลงทุนไว้ สามหมื่น บาทก็คือ นะสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท แต่แต่ กิจการยังไม่เลิกนะตอนนี้เพราะฉะนั้นสองและสามก็จะต้องเครดิตหนึ่งนะคะเอาไว้นะครับส่วนสองจะเครดิตสาม เพราะถือว่าเงินก้อนนี้ต้องจ่ายให้สามด้วยนะจ่ายให้หนึ่งจ่ายให้สาม นะสอง สามก็เหมือนกันนะนะถือว่าเงินก้อนนี้นะดอกเบี้ยตัวนี้ก็ต้องจ่ายให้หนึ่งและสองด้วยนอกจากตัวเองแล้วนะครับ นี่คือวิธีการคำนวณดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ ส่วนในการคำนวณค่านายหน้านะการคำนวณค่านายหน้าค่านายหน้านี้ถ้าใครจำได้นะครับก็คือให้สำหรับคนที่ขายสินค้าได้ นะปรากฏว่าคนที่ขายได้ นะก็คือหนึ่งคนเดียว นะหนึ่งคนเดียวเพราะฉะนั้นหนึ่งก็เป็นคนคำนวณคนเดียวนะเห็นไหมหนึ่งขายได้ทั้งหมด แปดหมื่นห้าพัน ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ แปดพันห้าร้อย บาท นะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งเป็นคนได้คนเดียวเพราะหนึ่งเป็นคนขายได้คนเดียว นะครับ